โอเค วันนี้ก็กลับมาพบกับครูโยอีกแล้ว วันนี้เรามีกิจกรรมคือจำใส่
สมอง
เอาใหม่จำใส่
สมอง
เรามีผู้ท้าชิงคือครูจะมีคำทั้งหมดก็คือ 10 คำเป็นคำคล้องจองภาษาไทยง่ายๆ เพราะว่าเรื่องต่อไปเราจะเรียนเรื่องกาบยานี11 มันต้องใช้คำคล้องจอง นี่คือผู้ท้าชิงของเรา เด็กหญิงทศพลเจนสมุทรเป็นรูปร่างผอมบาง ดูซิว่าเขาจะมีความจำขนาดไหนพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อม เงินรางวัลก็พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว 1 2 3
ประยุทธ์ ตุ๊ดนี่ ปิยะกาลา ปลาดาว ขาวดำ หำไข่ใหญ่ จัง รังไกไข่ยาน
ปรบมือ คนแรกคือแสงเดือนได้ 20 เดี๋ยวดูก่อนนะ ได้รางวัลเหมือนกัน รับไปมูลค่า
5 บาท บาทหนึ่ง
มูลค่า
5 บาท
2 บาท
2 บาท
ไปกู ไป